นมัสการครับอาจารย์
เจริญพรเนาะเจริญพรพี่บุญพารวย
ครับผม
ครับอันทีมงานเนาะสุขุสุคนเนาะ
ครับ ครับผม
ไม่มาจังไดมามื้อเนี่ย
มาตามนัดแหล้วอาจารย์
โอ้
มาตามนัดก็ว่ามื้อว่านนี่วันศีลเด้สัน
มื้อวานวันศีลแล้ว
อาจารย์ ได้ไปบ่สันครับได้ไปนั่งบ่ไปเยือนบ่
ไป นั่ง ไปนั่งอยู่
โอ้
ไปนั่งอยู่
อันว่าเพิ่นเสาเฮาเป็นไดแน่อาจารย์บัดนี้คือจังสร้างคือเทอุตรุดชุลมุนแล้วเจ้าภาพครบแล้วบ่ครับ
บ่ครบแล้ว บ่ครบก็เท
เทก่อนเส้นไว้บ่อาจารย์
ก่อนเส้นไว้ก่อน เส้นมันไว้ก่อน เพราะว่าถามว่ามันครบบ่มันก็บ่ครบแล้วเขาน่ะ
โอ้บ่ทันครบขาดอีกจักต้นครับผมประมาณ
ห้อยเพิ่นโอนมาแล้วดิ ได้จากต้นเหรอต้นหนึ่งบ่หรือสองต้น
หมายถึงว่าเพิ่มเติมมาเมื่อนั้นเฮาว่ามี8ต้นเนาะอาจารย์
แม่น
เดี๋ยวนี้10กว่าต้นแล้วมั้งเนาะ
10กว่าต้นแล้วนั่น
ครับผมทั้งหมดก็20ต้นก็ยังขาดอีก
จ้ะ
แล้ววันนี้จังเทก่อนจังซี่ผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพก็คือ สิเป็นเจ้าภาพก็ยังรับเจ้าภาพคือเก่า
รับคือเก่า
แล้วก็เอาชื่อนามสกุลมาติดคือเก่า
คือเก่า
ว่าอนุโมทนาให้ไผจังได
จ้ะ
เนาะอาจารย์
จ้ะ
แล้ววันนี้เป็นใดทั้งส่วนกุฏิเฮาคือว่ามีเจ้าภาพมาซอยกุตงกุฏิ
โอ้ย
กุฏิหลังละ 25,000 นะครับอาจารย์
25,000บ่ มีอยู่เลยเนาะ
ครับผมมีอยู่
มีอยู่ มีอยู่เพิ่นได้แจ้งรายชื่อมาแล้วบ่
เพิ่นแจ้งอยู่ครับแจ้งไว้ของเพิ่นอยู่กุตงกุฏิก็มีอยู่เนาะอาจารย์เนาะ
มีอยู่แล้วก็ห้องน้ำอีก
โอ้ยเอาห้องน้ำโอ้ห้องน้ำมีไปบัดนี้อาจารย์
ห้องน้ำมัน
ห้องน้ำภิกษุเนาะ
ห้องน้ำภิกษุได้2ห้อง
ห้องน้ำพระ ได้2ห้อง
เพราะว่าคุณนั่นอิหยังบ่เพิ่นอยู่กรุงเทพพุ่นนะ
ครับ
เพิ่นเคยเพิ่นถมดินนำ30รถ
แต่โอ้คุณพ่อเนาะ
แม่
คุณพ่อที่เพิ่นถมดินน้ำ30รถ
แม่น
งวดวันนึงเพิ่นก็ได้โชคได้ชัย
แม่น
สบายอาจารย์
เพิ่นก็ได้เพิ่นก็ว่า
วันนี้เพิ่นซอยห้องน้ำสบครับ
ซอยห้องน้ำ2ห้องห้องละ 25,000ว่าซั่น
สาธุ โอ้ยสาธุสาธุโอ้ย
หั่นล่ะ
จะแม่นใจเพิ่นประเสริฐคักแน่ซะจะแม่นเพิ่นสิได้บุญหลาย
วันนี้สิไปซื้อเหล็กดิบัดนี้
เนี่ยเล็กยังวันนี้อาจารย์
มื้อเสาร์อาทิตย์ห้วยเหล็กโครงหลังคาเนี่ย
เล็กโค้งหลังคา
แม่นสิไปซื้อ
โอ้แม่นครับเทแล้วนี่ก็คือขึ้นโค้งหลังคาเลย
ขึ้นเลย
ขาดหยังว่าในส่วนโค้งหลังคาอาจารย์
ก็ขาดปัจจัยนี่แล้ว
<laughs> ขาดปัจจัยเป็นเหล็กบ่
เป็นเหล็กจ้ะ
เป็นเมทัลชีต
แม่น
ยังบ่ครบเนาะอาจารย์
ยังบ่ครบ
เอาอาจารย์ก็ ฝากฮอดพ่อพี่น้องเด้อผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ได้ ผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพ เมทัลชีตผู้ละแผ่นบ่เฮ้อเบิดครอบครัวรวมๆกันแล้วแผ่นหนึงก็ยังดี
จ้า
เนาะ
จ้า
หลายคนหลายแผ่นมันหังแล้วดิหลังคาศาลาปฏิบัติธรรมเฮาก็ได้
แม่นจ้า
เนาะ
จ้า
เมื่อใดก็อาจารย์จะไปซื้อเหล็ก
วันเสาร์จ้ะ
วันเสาร์นี่จะไปซื้อเหล็กมาขึ้นหลังคาให้มันเรียบร้อยเนาะ
วันเสาร์จะไปซื้อแล้ว ที่ไปสั่งเหล็กสั่งหยังเขามาแล้วสินะ
ครับผม
พ่อบ่พ่อก็ สิได้สั่งมาตัว
ครับผมมุ่งเทียละเครื่องก็ได้อาจารย์บ่ต้องมุ่งเบิดมันมีซ้ำไหนก็มุ่งซ้ำนั่น
พ่อบ่พ่อก็จะได้ยืมพี่บุญพารวยเท่านั้นแล้วเพราะว่ามันถือน้ำหลายอยู่เด้
ผมบ่ได้ซื้อเลขให้แต่เมียซื้อคันผมซื้อนี่บ่ออกเลยเลขจักเป็นหยังผมก็เลยว่าโอ้ยปล่อยให้อาจารย์วัดป่าดังจัก 3-4 งวดจักก่อนค่อยสิซื้อนำดอกค่อยสิเบรกไว้ดอกว่าซั่นดอก
โอ้ย ถ้าซั่นก็อย่าซื้อดอก
<laughs>
เออ
ครับผม อีหลีผมบ่ซื้อเลขนำที่คัน ก็สิเฮ็ดสิสร้างนำวัดใดนี่ผมสิบ่ซื้อเลขนำเพิ่นเลย เพราะว่าคันซื้อแล้วมันบ่ออกดวงเจ้าก็เอาดวงเจ้าของไปตัดดวงเพิ่นจังซี่นะมันบ่ออก ปล่อยเพิ่นได้เฮ็ดได้สร้างซะ ครับ เอาบัดนี้ เว้าเพิ่นเลขนี่อาจารย์ไปนั่งได้ตัวใดครับผม
บอกเลยบ่
โอ้ยก็บอกโลดแล้วเนาะมาเอาเลขข้างนอกอาจารย์
บอกเลยว่าบ่ร้อยจะมือสองมือบ่
โอ้ยอย่าโดนปานนั้นต้องหนหวยอยากได้ยินได้ฟังแล้วดินี่พอแห้งแล้วดินี่พูดใจที่ขาดเนาะอยากฟังเลข FC เพิ่นก็หันใจบ่อิ่มคือกันอยากรู้
อันให้บอกเลยสิเขียนเอาคือจังได
บอกเดี๋ยวผมสิเขียนครับอาจารย์
อ๋อ บอกมันเป็นจังซี่เด้อ ไป พอแต่สวดขึ้นแล้วมันขึ้นมา39
ขึ้นมา39ก่อน
39
วันนี้ได้2ตัวบ่อาจารย์
3ตัว
เอา3ตัว
398แล้วก็เลข8กับเลข6มันแล่นขึ้นแล่นลง
โอ้เลข8กับเลข6นี่แล่นขึ้นแล่นลงแล่นขึ้นแล่นลงลักษณะใดครับผม
มันแล่นสลับกันนะ
แล่นสลับกัน
แต่ว่า 39 เปลี่ยน
เปลี่ยนบ่ คือแล่นขึ้นแล่นลงอย่างที่
แล่นขึ้นแล่นลง
ตัวหนึงแล่นแทนที่กันแล่นหมุนขึ้นหมุนลงยงสัน
แม่นหมุนขึ้นหมุน
ตัวใดครับตัวใดหมุนขึ้นหมุนลงอาจารย์
เลข8กับเลข6
เลข8กับเลข6เปลี่ยนกันสิมาสับอยู่ในตำแหน่ง39นี่39มันขึ้นทั้งหน้าบ่อาจารย์
ขึ้นข้างหน้าเลย 39จ้ะ
เป็น3ตัวหน้าไอ้เป็น2ตัวหน้าซะก่อน
แม่น
ส่วน8กับ6นี่สิเปลี่ยนกันขึ้นมาต่อ ตัวเลข9แม่นบ่อาจารย์
บ่ลี
เฮ้ยจังได
มันขึ้นจังซี่เลยเนี่ย ขึ้นแบบ
เอามาว่างในเพียง
8กับ6 8กับ6จังซี่นะ
เอามาว่างเอามาว่างเลยเขียนแล้วบ่เอาเขียนแล้วก็มาว่าง เอาเพิ่งได้อาจารย์มัน
จ้ะ
เพิ่นสิฟังไปนำเพิ่นสิได้รู้เรื่องนะว่ามันประมาณใดจังซี่ครับผม ฟังไปนำเพิ่นสิเข้าใจอธิบายนะครับอาจารย์ครับผม
ที่แรกมันก็ขึ้นมาจังซี่ล่ะขึ้นมาชัดๆจังซี่ล่ะ
ขึ้นมา
เนี่ย
398นี่บ่ครับอาจารย์
39 อยู่จังซี่ล่ะมานี่เลข6กับเลข8มันแล่นขึ้นแล่นลงซิบัดนี้
โอ
เนี่ย้
แล่นขึ้น
กา
หมายถึงหลักหน่วยยังบ่แน่นอนแม่นบ่อาจารย์เฮ้ยจังไดครับ
ยังบ่แน่นอน แต่ว่าเพิ่นน่ะบอกวางซี่มานอนเมื่อคืน
ครับผม
เพิ่นบอกว่าเก็บลูกบอลมายังบ่ครบรีว่าซั่นน่ะ
เอ้าลูกบอลแนวใดอีกเนาะบาด
ก็คิดว่าลูกบอลกองสลากหั่นบ่
บ่
แม่น
ที่นั่นจังไดอาจารย์มันบ่ครบจักเที่ยดิผมนั่งฟังเลขออกสุงวด ผมมาสังเกตเบิ่งแล้ว ต่อไป ประธานกรรมการจะเสี่ยงลูกบอลหมายเลขเพิ่นว่าเอาที่เอาแต่ลูกบอลหมายเลขไปเสี่ยงอยู่นี่มันสิได้ออกจากเที่ยบ่ผมว่า
เออ มันก็บ่เห็นนี่เนาะคันเอาไปเสี่ยงอยู่บ่เซาอยู่เนาะ
ครับผม จะทำการเสี่ยงลูกบอลหมายเลขเพิ่นว่า โอ้ย งวดใดก็มีแต่พากันเอาไปเสี่ยงเท่านั้นลูกบอลหมายเลขนี่ว่าจังดอก
ยังไง นี่ล่ะก็ยังว่าโอ้ยก็ลองพากันไปเสี่ยงเบิ่งเนาะ FC เนาะ
ครับผม
ไปลองเบิ่งนี่ล่ะถือว่าจังไดเดี๋ยวอาจารย์ขอเบิ่งจัก 2-3 มื้อได้บ่
2-3 มื้อเนาะ
นะ
รวมแล้วเป็น6เนาะอาจารย์เนาะ
ก็คิดแล้วเนาะ 2-3 มื้อนั่นล่ะ 2-3 มื้อเฮาจังว่ากันให้แต่ว่าให้
ครับ
FC ไปเสี่ยงเบิ่งแต่ว่าได้มาจังซี่ล่ะ
โอ้สิเน้นให้อยู่วันเถอะอีกจัก 2-3 มื้ออาจารย์สิเน้นให้อยู่หรือจ่อมือ
สิเน้นให้อยู่ สิเน้น กิน
ก็ได้ได้บ่ฟ้าวได้แล้วได้เลยครับอาจารย์
บ่ โอ้จังซี่นะ
ตัวเน้นก็จ่อมือก็ได้ครับ
เอาจ่อมือเนาะ
จ่อมือให้อาจารย์มั่นใจพุ่นละไปปล่อยไปให้ถือโป้งรถ FC ได้เฮ้รถสันตัวอาจารย์
คิดว่าอีก4 มื้อสิบ่มั่นใจอยู่บ่ก็สิ
4 มื้อ
ไปนำลูกบอลตัว
โอ้แม่นแม่นอีหลีตัวเขาเจ้าว่า
เพิ่นว่าลูกบอลเก็บมาบ่ครบก็สิไปนำเอาตัวบัดนี้
เพิ่นว่าลูกบอลเก็บมาบ่ครบ
แม่น
คันที่เว้าไปแล้วคำว่าลูกบอลเก็บมาบ่ครบงวดนั้นน่ะเลขอาจารย์ให้นะมันถูกทั้ง6ตัวเลยดิ งวดหยังฮะ
807
807
แล้วก็
907
907
907นี่เนาะ
807 907น่ะอาจารย์ให้มาน่ะมันเข้าทั้ง6ตัวแต่ว่ามันสับตำแหน่งกัน
จ้ะ
สมมุติว่าถูกรางวัลที่1ยังวะงวดนี้ก็เอาให้มันคักๆแล้วอาจารย์
จ้ะเว้าถึงตำแหน่งเฮาก็ไปเบิ่งเอาไปเสี่ยงเบิ่งเอาเนาะ
ครับ
คือว่าจั่งซี้เพิ่นขึ้นมาจั่งซี้เฮาก็ให้จังซี่นะ
ครับ แล้วในส่วนของตัวล่างเฮานี่เพิ่นบ่ให้บ่อาจารย์ภูมิเพิ่นบ่ให้บ่ครับ
สองตัวล่างบ่ขอจัก3 มื้อได้บ่
โอ้สองตัวล่างสิไปนั่งเอาอีก
เอาอันเอาอีกแล้ว
โอ้ย
แต่ว่างวดนี้ได้ซื้อพญานาคเก้าเศียรให้เพิ่นนี่น่ะ
โอ้บนพระนายานาคเก้าเสียนไว้
ไว้เพราะว่าซื้อมาให้แล้วซื้อมาให้
เพิ่น เอาตัวใหญ่ปานใดมานี่อาจารย์
ซื้อมาตัวละ 5,000จ้ะ
5,000พญานาคเก้าเสียน
จ้ะ
โอ้ยอาจารย์ก็บ่บอกนะเนาะสิได้แจ้ง FC บ่แม่นหยัง
บ่ก็
เพราะว่าสมมุติว่า FC เพิ่นอยากมีส่วนร่วมอยากสร้างพญานาค ถวายพญานาคนำนะ
ก็เลยก็เกรงใจ FC เนาะจักสิว่าจังได
ครับผม เอาที่ซาคันงวดนี้เขาก็ค่อยสร้างตัวใหญ่ให้เพิ่นโลด
อันงวดนี้เขาเพิ่นว่าอันอยากได้นางรำนะ
อยากได้ทั้งลำ
อยู่นี่ก็อยากรำคือกันนะ
อยู่นี่ก็สิลำ
แม่น
อยู่หุ่นก็สิลำ
นี่เด้นี่ซื้อพญานาคนี่เด้
โอ้เอาโชว์เนี่ยอาจารย์โอ้นั่นดิพญานาคเก้าเศียร
นี่นะ ซื้อเพิ่นอยู่ริม
โอ้ยบ่เห็นดอกอาจารย์ไอ้เหลี่ยมมาบๆอยู่
ถวายเพิ่นอยู่ ถวายเพิ่นอยู่ริมโขงเห็นบ่
นี่เด้นี่เด้นี่เด้ครับ
อ๋อค่ะ
เอาครับผม
จ้ะนี่ละเห็นแล้วเนาะ
อาจารย์ว่างลงกระดาษก็ได้ค่ะนิมนต์เนี่ยค่ะ
เพิ่นอยากได้นางรำลักษณะใดครับผมอยากได้
เห็นบ่
บาทจากบาทเนี่ย
นางรำแบบใดครับอาจารย์
FC เบิ่งน้ำจากบาทเนี่ย
จ้ะ
หันหัวนะ
เนี่ยมา
เนาะ
ระวังทับเลข
บ่ทับเลขบ่เนาะเอาจังสิเห็นบ่โอ้ย
ครับทับเลขมันบ่เห็น
เรียบแล้ว
มันบ่ขึ้นเนาะเดี๋ยว
มันปินไปทั่วทีพระอาจารย์ต้อง
ครับผม เอาไว้ห่างละอาจารย์
เอา
โอเคค่ะเอาตรงๆ
เห็นอยู่
FC เพิ่นเบิ่งน้ำแน่
เอาแล้วบัดนี้
นี่ละซื้อ 5,000 อ่างนี่ 3,000
บนไว้บ่ครับนางรำหรือเพิ่นว่าจังไดบัดนี้นางรำอาจารย์
อุ้ย เพิ่นก็ว่า
มันเหลื่อมเนาะ
เพิ่นก็ว่าอยู่นี่ว่าเพิ่นอยากฟัง เพิ่นอยากได้นางรำแหน่ว่าซั่น
อยากนางรำมาลำให้เบิ่ง
รำ
อยู่วัดเฮานี่ก็ได้อยู่ริมโขงด้วย
อยู่วัดเฮา แม่น
มันเหลืองพี่น้อง
โอ้
แต่ว่าอยู่ริมโขงนี่เขาเจ้าสิรำเอาเองดอก
โอ้ย คันเว้าพื้นเลขถืกบ่อึดดอกอาจารย์
ก็บ่
ผู้ที่มาลำน่ะ บ่แม่นนางรำก็ลำ เว้าพื้นคันเลขถืกคั่น
เห็นบ่
เห็นแต่มันเหลื่อมพระอาจารย์
เหลื่อมเนาะ เอาแล้วล่ะ เอาคักแล้ว
ค่ะ บ่เป็นหยัง เพิ่นเห็นแล้วล่ะ
คักแล้วเด้อ
วันนี้ก็สีโป่งป่างสามตัวคือว่าล่ะ
เอา นี่ล่ะครับ ผมก็เชื่อว่าย้อนว่าเอฟซีผู้มีจิตศรัทธา ผู้มีใจศรัทธาทุกผู้ทุกคนนั่นล่ะ ผู้ใดว่าแต่ลงคลิปไปเพิ่นก็อยากซอยเฮ็ดซอยสร้างนี่ล่ะ บารมีหนุนกันขึ้นมาตัว ผู้นั้นก็มีบารมี ผู้นี้ก็มีบารมี คนมีบารมีมาโฮมกันบัดนี้เลขก็เข้าว่าอย่างไงบัดนี้อาจารย์นี่
เอามาเฮาก็มาเฮ็ดมาสร้างนี่ล่ะ
ครับ
ก็ว่าสิมุงนี่ล่ะ ให้มันแล้วก่อนหน้าฝนเนาะ
ครับ
พอได้ผู้ไปผู้มาผู้มาลมรักษาก็สิได้บ่เปียกฝนตัวยามหน้าฝนมา
ครับ
ก็ได้นอนนำ
แล้วผ้าป่ากองละบาทก็ยังไปเรื่อยๆเนาะอาจารย์เนาะ
เฮ็ดคือเก่าจ้ะ เฮ็ดคือเก่า เพราะว่าเฮ็ดมานี่ เพราะว่าก็อยากได้ซื้อเหล็กจังซี่นะ
ครับผม
ซื้อเหล็กกับซื้อแผ่นหยังก็
แผ่นอลูซิงค์มุงหลังคา
อลูซิงค์
ครับ
นี่ล่ะ
อ้าว ก็เห็นความคืบหน้าหลายอยู่ดอก ก็เลี้ยวไปนี่ก็ โอ้ ดีใจหุ่มๆแล้วล่ะ เอฟซีเห็นในคลิปก็ได้
ได้มาก็มาสร้างให้เพิ่นจังซี่ล่ะ
ครับ จ้ะ เฮ็ดตัวอาจารย์ เฮ็ดให้มันแล้วมันตัว บัดนี้ก็สิแม่นกุฏิเนาะ บัดนี้อาจารย์เนาะ จ้ะ ค่อยเฮ็ดไป กุฏิกับห้องน้ำพระสงฆ์
แต่อาจารย์แท้ๆก็ยังได้นอนกองตารางเนาะ
แม่นอยู่ ผมก็สังเกตอยู่ เอ๊ะ กุฏิมีอาจารย์เป็นหยังคือมานอนตารางกุฏิเนาะ ว่าซั่นดอก ผมว่าอยู่ ผมว่าสิถามอยู่ดิ
หม่องนอนก็เม็ดเดียวเนาะ ข้างเทิงเนาะ
โอ้
มันน้อย
เทิงๆนี่แม่นหยังคือบ่ขึ้นไปนอนบัดนี้ คือมันฮ้อนเอาบ่อาจารย์
มันบ่มีหม่องจะนอน มันเป็นห้องพระห้องธรรมเฮาจังซี่
โอ้ ห้องครูบาอาจารย์
ห้องครูบาอาจารย์
อาจารย์ก็เลยได้มากางเต็นท์นอนทางล่าง
โอ้ย นอนทางล่างเอาแล้ว
นี่ล่ะอาจารย์มันค่อยเย็น เพราะว่าอากาศมันร้อน ครับ เอ้า ตัวเลขตัวเบอร์ก็ชัดเจนแล้ว สำหรับงวดนี้ก็ได้ ก็ถามว่าเอาตัวเน้นบน แล้วก็มาถ่าเลขล่างอีกเนาะอาจารย์ครับผมเนาะ
เดี๋ยวสิเน้นให้ดอก
ครับผม
เน้นให้ดอก
เอฟซีผู้เพิ่นมาก็หลายอยู่เทิงๆก็ได้ มาหลายไปแล้วครับ มื้อนี้ก็ได้ จักชุดแล้วครับ ที่เพิ่นเข้ามา
ของก็ชุดเดียว
เปิดดวง
ชุดเดียวนี่
จ้ะ ลางคนถามว่าเปิดดวงเปิดเฮ็ดหยังว่าซั่น อันนี้ขออนุญาตอธิบายจักหน่อยแหน่เด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับผม เปิดดวงเนาะ เปิดดวงเปิดทรัพย์เนี่ย เปิดทรัพย์ตั้งแต่อยู่ภพใดภูมิใดที่เฮาเฮ็ดเฮาสร้างไว้ เฮาบ่มาเปิดมันบ่ได้รับ จังซั่นบ่อาจารย์
แม่นจ้ะ
สมมุติว่าชาติก่อนเฮาเคยเป็นเศรษฐี เฮาเฮ็ดบุญไว้บ่ หรือว่าเฮาเคยเฮ็ดบุญทานเงินทานทองไว้ ชาตินี้เฮาบ่ได้รับ เพราะว่าเฮายังบ่ได้เปิด จังซั่นแม่นบ่อาจารย์ อันนี้คือ มันเป็นจังซั่นบ่อาจารย์นี่
จ้ะ แม่น
ต้องมาเปิดทรัพย์เนาะ เปิดดวง เปิดโชค เปิดลาภจังซั่นบ่ครับผม
แม่น ต้องมาเปิด คันว่าซั่นก็ฝากรายชื่อมาก็ได้ทางแอดมินเนาะ
ครับผม
เพิ่นก็สิมาแต่งขันให้ตั๊ว
เอาง่ายๆว่าผู้ทานมา คือผู้อนุโมทนาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างมาเนี่ย
จ้ะ
คันบ่มีโอกาสมา ผู้อยู่ไกลก็ฝากรายชื่อรายนามผ่านแอดมินมาได้ ว่าเจ้าชื่อหยัง นามสกุลอีหยัง ฝากชื่อฝากเสียงมา ทานแล้วก็ฝากชื่อฝากเสียงมาให้อาจารย์เปิดดวง เปิดโชค เปิดชัย เปิดทรัพย์เนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะ
โอ้ ก็อยากมาด้วยตัวเองนี่แหละ อยากเห็น จังว่าโทรมาหาอาจารย์เมื่อวาน จังว่ามา
จ้ะ
ครับ
ไม่เฮ็ดสังฆทานปั๊มกะมันสิบ่ไกลเวลา บ่เป็นหยังบ่จ้ะอาจารย์
บ่เป็นหยังครับแม่ บ่เป็นหยัง ครับ
จ้ะ
เอา
ย่านบ่ได้มา แฮ่งย่านรถพามาบ่ว่าง
เอา บัดนี้ก็สิรบกวนอาจารย์ส่ำนี้นี่ บัดนี้อาจารย์มีเวียกแนวเฮ็ดแนวอื่น
โยมเพิ่นถ่าหลายอยู่
ครับผม
นะ
เอา นี่ล่ะ กินเวลาอาจารย์ไป 13 นาทีแล้ว
นี่ล่ะ ขึ้นหลายขึ้นแฮงก็คือ 39 นี่ล่ะ
ขึ้นแฮงเลยบ่อาจารย์
อ๋อ อันนี้ก็
งวดก่อนขึ้น 37 มันบ่
แม่น
งวดนี้ขึ้น 39
จ้ะ
โอ้ ฝั่งโขงนี่คือมีแต่เลข 3 แท้
จังว่าอยู่
เนาะ แปลกดีเด้เนาะอาจารย์
แม่น
ติดแต่
เลข 3 9 นี่คันผู้ใดมักกัน
หมุน หมุนนำบ่อาจารย์
ห้วย เว้าถึงคันมันซื้อก็นี่ก็หมุนให้แล้วเด้
โอ้ หมุนแล้ว โอ้ อันมันสับกับ 8 เนาะอาจารย์เนาะ
สับกับ 8 นั่นเนาะ เว้าถึงคันผู้ใด
งวดนั้นก็แซงกันขึ้นแซงกันลงคือกัน
แม่น
ครับผม เอ้า มาดีกัน
ปานแข่งมอเตอร์ไซค์กันพุ่นนี่นะ
รบกวนอาจารย์ส่ำนี้เนาะครับผม
จ้า สาธุ
ครับ ขอบคุณอาจารย์หลายๆครับผม ครับ
สาธุ สาธุ
ฝากลูกด้วยค่ะอาจารย์